สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่ Life in U S A by เฮียเบิ้ม Las Vegas คุณผู้ชมครับ ที่นี่ Las Vegas Strip นะครับ เนี่ยผมอยู่บนถนน Las Vegas Boulevard ถนนนี้นะครับเขาจะใช้แข่ง Formula One เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ จากชั้นสี่ที่จอดรถของโรงแรมเรเนซองส์นะครับ ใกล้กับ Las Vegas Convention Center ถนนนี้นะครับเขาจะใช้แข่ง Formula One คืนนี้นะครับเขาก็จะทำการซ้อมก่อนนะครับ ก็ผู้ที่สนใจกีฬาแข่งรถนะครับ Formula One นะครับ ก็ต้องซื้อบัตรเข้ามาชมนะครับ ราคาอาจจะถูกกว่าวันแข่งจริงนะครับ แข่งจริงก็คือวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ ผมจะลงคลิปนี้นะครับ เป็นคลิป สุดท้ายก่อนที่จะไปเวเคชั่นนะครับ ซึ่งผมก็จะกลับเมืองไทยนะครับ แล้วก็ไปเที่ยว ออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์นะครับ ก็จะมีวิดีโอ ในช่วงเวเคชั่น อัปโหลดให้ได้รับชมกันนะครับ นี่คือสนามจริงนะครับ แข่งรถ Formula One สิ้นสุด ช่วงแข่งแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ See you next time. Bye bye. นี่ป้ายยินดีต้อนรับสู่เมืองลาสเวกัสนะครับ นักท่องเที่ยวส่วนมากก็มาแล้วต้องแวะมาถ่ายรูปที่นี่นะครับ ไม่งั้นเรียกว่ามาไม่ถึงเมืองลาสเวกัสนะครับ สนามบินนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ